วิจิจ๋า วิจิจ๋านี่มองกล้องหน่อยเร็ว เอา วิจิจ๋า วิจิจ๋า วิจิจ๋ามองกล้องหน่อยจ้ะ อุ้ยน่ารักจังเลย ไหนส่งจูบส่งจูบให้แฟนๆหน่อย ส่งจูบทำไมคะส่งจูบส่งจูบที่ ส่งจูบหน่อยเร็ว ให้ป๊าทำไง ไปให้ป๊าส่งจูบอ่ะ ส่งจูบ วิจิจ๋า เอาวิจิส่งจูบหน่อยเร็ววิจิส่งจูบหน่อย โอ้ยุ่ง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  ไหนไฟกินมีไฟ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  ส่งจูบส่งจูบเร็วส่งจูบหน่อย ส่งจูบนิดนึง อ่ะ อ่ะมาส่งจูบวิจิส่งจูบหน่อย